เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม วันนี้เราจะพามากราบขอพรพระไตรโลกพระไตรภูมิ ที่วัดไทยชุมพล ตำบลธานี อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัยกันครับ วัดไทยชุมพลนั้นเดิมชื่อวัดใหม่ไพร่ประชุมพล ชาวบ้านเรียกว่าวัดบางแก้ว ตามประวัติกล่าวว่าสร้างขึ้นในรัชกาลที่ 3 โดยพระยาสุโขทัยหรือบุญมี เจ้าเมืองสุโขทัย บนพื้นที่นั้นซึ่งเป็นพื้นที่ประชุมไพร่พลที่จะยกทัพไปทำสงคราม ต่อมาสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสโพ เดินทางมาตรวจการคณะสงฆ์และสั่งการให้เปลี่ยนชื่อวัดใหม่ว่า วัดไทยชุมพล ตามธรรมเนียมนิยมในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อมีวัดสร้างใหม่ขึ้นในจังหวัดสุโขทัย มักจะไปเสาะหาพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ยังประดิษฐานอยู่ในเมืองโบราณสุโขทัย หรือไปขอแบ่งพระพุทธรูปเก่าที่ถูกเคลื่อนย้ายมาประดิษฐานรวมกันไว้หลายๆ องค์ในวัดใหญ่บางแห่ง สันนิษฐานว่าพระพุทธรูปในวัดไทยชุมพลส่วนใหญ่ถูกเคลื่อนย้ายมาจากเมืองโบราณสุโขทัย โดยเฉพาะพระพุทธรูปประธานในอุโบสถ ซึ่งสร้างด้วยสำริดปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย ขนาดหน้าตักประมาณ 155 เซนติเมตร ปัจจุบันประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปในอุโบสถ โดยพระสุธรรมธีรคุณ หรือดำรงพุทธยาโน อดีตเจ้าอาวาสวัดไทยชุมพล ได้ขนานนามว่า พระไตรโลก ส่วนในวิหารของวัดไทยชุมพลนั้น ประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่หลายองค์ พระพุทธรูปประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สร้างด้วยสำริดศิลปะสุโขทัย ขนาดหน้าตักประมาณ 153 เซนติเมตร ได้รับการลงรักปิดทองใหม่อย่างงดงาม ชาวบ้านเรียกขานว่าหลวงพ่องาม และพระสุธรรมธีรคุณ หรือดำรงพุทธยาโน อดีตเจ้าอาวาสวัดไทยชุมพล ได้ขนานนามว่า พระไตรภูมิ พระไตรโลกและพระไตรภูมิ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่มีความสมบูรณ์งดงามเป็นอย่างยิ่งของจังหวัดสุโขทัย อุโบสถและวิหารจะเปิดให้สักการะในวันสำคัญทางศาสนาเท่านั้น มีผู้มาขอพรอย่างคับคั่ง โดยเน้นไปที่การขอพรให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน การเลื่อนขั้น เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง และความสุขในครอบครัวนั่นเอง เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.สำนักงานสุโขทัย